ก็นี่ไงหนูก็เลยถามไงว่าจะทำยังไงไงใช่ปะล่ะแต่คือหนูอะ
ก็ปล่อยไปไหมล่ะ
ไม่ได้อะคือยิ่งถ้าปล่อยแบบเหมือนกับว่าเขายิ่งไม่รู้อะ
ก็คือ
ไม่แต่เขาก็
เราอ่ะก็อยากไม่อยากไปยุ่งเรื่องของเขาแต่ว่าปล่อย่ไปเขาก็อันตรายเขาปะ
ใช ใช่มัน
แต่น้ำก็ไม่อยากเป็นน้ำเรื่องน้ำก็ไม่เลือกที่จะเดินเรื่องนี้เข้าใจปะเพราะฉะนั้น
เออ
เข้าใจ
เราก็ไม่อยากเคลียร์
ที่น้ำหันไปมองหน้ามุกแล้วน้ำรู้คือน้ำรู้มานานแล้วแต่น้ำเลือกที่จะไม่เดินเรื่องนี้
ก็พักหนึ่งแล้ว
ไอ้มุกเรื่องเดียวพูดขึ้นมากลางโต๊ะอาหาร
ไม่ใช่หนูแค่พูดมาหนูแค่
ไม่แต่มันไม่ได้ว่าสมมตินะคุณวิก็แบบเฮ้ยน้ำแบบ มันไม่ได้คือมันแบบเข้าใจว่าคือเราอยู่ในเนี้ยมันไม่ได้เออ
ใช่มันไม่ได้ ไม่ใช่คือ อย่างเขาอย่างที่เขาเปิดขึ้นมาใช่ไหม ก็อยากรู้พวกแต่พอเหมือนมันไปตรงด้วยอ่ะมันก็เลยกลายเป็นประเด็น
คือปัญหาตรงที่ว่าไม่ใช่แค่เราสองคน
เข้าใจไหม เออ เออก็คือเขาอะเขาอะสมมติไงเขาถามว่าเขาอยากรู้แต่ที่มันเป็นประเด็นเพราะคือมันคือเรื่องที่ทุกคนรู้เข้าใจไหม
เข้าใจที่แกพูดแต่ว่าบางคนก็ไม่รู้อย่างฉันไม่รู้
คือทุกคนรู้สึก
ก็ไม่รู้ก็ไม่
น้ำว่ามีพี่คนเดียว
ไม่
น้ำคิดไปคิดมามีพี่คนเดียวป่ะผู้หญิงอ่ะคือส่วนที่ไม่ใกล้ชิดเขาเว้ย
อ่ะ เออผู้หญิงก็ถือว่าไม่ได้ใกล้
หรือว่า ผู้หญิงใกล้ชิดกว่า แต่พี่ก็รู้สึกว่าเขาอ่ะ เหมือนแบบมันดูห่างเหินนะจากคนอื่นพี่รู้สึกป่ะ
ผู้ชายคนอื่นเนาะ
อืม
ไม่รู้อันนี้ไม่รู้
มันรู้สึกคือไม่ได้รู้สึกว่าน้ำก็รู้สึกว่ามันไม่โอเคนะจุดเนี้ยน้ำอยากให้แบบเป็นกลุ่มก้อนเพราะตอนแรกอ่ะ
บ้าเขาก็โอเคกันไม่ใช่เหรอ
มันจะเป็นก้อนสี่คนเว้ยคิวก็ไม่ค่อยอยู่ด้วย
ไม่อย่างบางทีเขายังรู้สึกว่าเขาห่างจากพี่เลย
พี่เหรอสามคนนะ
แบบพี่เออใช่ ไม่แบบด้วยไม่ใช่ด้วย
พี่ก็รู้สึกห่างเหิน
นี่แกรู้ไหมว่าฉันอะพยายามหาทางแกหาแกอยู่พี่โวยวายเลยว่าอีมุกอยู่ไหนอีมุกอยู่ไหนอีมุกไม่หาย
ว่าบางทีเขาอะทำอะไรเสร็จ ไม่แบบอาจจะแบบ
เรารู้สึกว่าเราอะไม่เข้ากับใครไม่ได้ไม่คุยไม่มีใครคุยกับเรา
ไม่ใช่เขาอาจจะรู้สึกว่าเขาแบบเขาเสร็จปุ๊บเขาก็แบบเออรีบไปทำรีบไปทำอะไรเงี้ย
เห็นไหมเนี่ยไม่มีใครสนใจเราอ่ะโอ้โห
ด้วย
อ่าอ่าอ่า
ไม่ใช่อะไรอย่างนี้แต่ว่าคืออย่างนี้ก็โอเคไงก็เข้าใจดูดังก่อนแล้วไปก่อนนะ โอเคพี่เอ็มมา
ท้องไปก็เท่านั้นอะ พี่ร้องสนใจอยู่
มา เอาใหม่
อย่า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  อย่า
พี่น้องถอนขนเส้นนี้ไม่ได้ มา
เจ็บรักแร้แล้วเนี่ย
ถอนให้ ถอนให้ไหมลูก
แกอยากคลี่มากเลย
รักแร้ดำเขิน คือแบบ
ถอนให้ไหมลูก
จนเจ็บอ่ะ
มันแผล
มานี่มา ไหน
น้องเป็นแผลที่รักแร้ซึ่งที่เนี้ยอันเนี้ยแดง
เดี๋ยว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  เดี๋ยวต้องถ่ายคนช่วยกันถอดจักรยานคืออะไร
ไหนวะ
เล็กไปลูกไม่ต้องถอนหรอกอันนั้นนะ
เฮ้ยไม่ได้
มันเล็กมาก
มันถอดแล้วอะ
แล้วมันถอน คือมันเล็กมากค่ะพี่ แล้วมัน
มันไม่โผล่มาจากเนื้อ มัน
แล้วมันก็ไปจิ้มเอาอ่ะคืออะไร
ไม่มันอยู่ใต้เนื้อ
คือมันอยู่ใต้เนื้อ
เป็นซอส
แล้วเอาไปจิ้มให้มันออกคืออะไร
มันอยู่ใต้เนื้อ
บ้าเปล่า
กำ
นี่อยากรู้ขนาดนั้นเลยอะจัดให้
มานี่จัดให้ โอ้ คือจะออกใช่ไหม
หมวยไม่อยู่นางคงคิดถึงอะ
ไม่แต่พวกเราสนิทกันเพราะว่ามันร้องเพลงกลุ่มด้วยกันเว้ยมันเลยสนิทเว้ยจริงๆอ่ะ
นี่ ใช่พี่เข้าใจมุกเลยเว้ยเพราะว่าอีกสองคนอะก็คือไม่ได้อยู่กับแก
เออ ไม่ออก ใช่เป็นไปได้เป็นไปได้เพราะว่าไม่ได้นั่นไงเพราะอย่างของพี่ร้องด้วยกันอยู่แล้วไง
เออแล้วแบบพวกเราก็สนิทกันอยู่แล้วแล้วแบบมาร้องเพลงด้วยกันอีก
แล้วเขาว่าพูดถ้าผู้หญิงตอนนั้นเขาสนิทกับพี่หมวยสุดอะเพราะว่าแบบอยู่ด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยด้วยแล้วเขามีแล้วเขาก็
ใช่ ใช่แล้วหมวยก็ไม่อยู่อีก
ถามพี่หมวยอะไรเงี้ย แล้วพี่หมวยก็ดู
แต่เราก็ไม่อะไรกันเนาะผู้หญิงเราไม่มีอะไรกันนะผู้หญิงอะ
หมวยอะ พี่อยากจะสนิทกับหมวยก่อนแล้วค่อยมาเอมเอมไม่มีคนคบเอมเดินเข้าหาพี่ก่อน
อืม
ใช่เหรอไม่เคย
ใช่ไหมน่ะน้ำมานั่งตรงนี้สิ
ตอนไหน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 
น้ำ
เอาอีกเอาอีกยังอีก
โอ้ต้องให้เล่าอีก ต้องให้เล่าอีกน้ำนั่งตรงนี้สินี่นั่งนี่
เข้าใจเข้าใจแล้วว่าหัวเราะจนท้องแข็งเป็นยังไงพี่วันเนี้ย
เออ เราจะสลับเตียงจะไม่นอนกับน้ำจะไม่นอนกับจัน
อ๋อ
ปวดท้องเลยอ่ะ
จันวันนี้พี่นอนกับจันนะ
ไม่พี่จะย้ายยังไงก็ได้แต่น้ำต้องอยู่ตรงกลางน้ำตกเตียง
น้องสนิทกับทุกคน ไม่ พี่จะไม่ให้น้ำนอนกับพวกเราไงพวกเราจะนอนกัน3 คน
อะไรเตียงใคร
เตียงอะไรเตียงทรู
เตียงใคร เตียงใครฮะ เอาแล้วต่อ แล้วตอนแรกไอ้จันอ่ะคือมันไม่สนิทกับใครเว้ยแต่มันพยายามเกาะไอ้มุกเพราะว่ามันอะรู้จักไอ้มุกมาตั้งแต่ทูบีแกคิดว่าพี่ดูนั่นไงนั่นไง
ประกาศแยกเลย ประกาศแยกขอใจโลชั่นหน่อย
ของใครเอ่
แต่ด้วยเพราะตอนนั้น
ย
ของใครเอ่ยน้อง
เขาพูดไม่ได้ด้วยเขาเลยแบบจะเงียบมาก
พี่ดูมันออกเว้ยว่ามันพยายามเกาะแก เพราะมันไม่รู้จักใครนอกจากแกแล้วแกก็
ไม่แต่ก่อนเข้าบ้านอะเราก็ไม่สนิทกับมุกอยู่แล้วอะเพราะว่าจันไม่
ไม่สนิทต่อให้
โอ้ยพี่ก็ไม่สนิท
สนิทกับใคร
อยู่ด้วยกัน
กับแกตอนเข้ามาพี่ยังเพิ่งไอ้นี่กับแกอยู่เลย
ตอนนี้ก็ไม่สนิท
ตั้งจำได้วันแถลงข่าวยังไม่ได้ค่อยได้คุยกันเลยพี่กับน้ำอะ แถลงข่าวอะเออ
ไม่คุย
พี่เอ็มไม่ค่อยคุยกับใคร
ที่บอกว่านางเป็นโลกส่วนตัวสูงเพิ่งเริ่มไปนี่เว้ยเริ่มไปออกไปตามสื่อ
แถลงเขา อืมเออน่าจะถือว่าไม่ทำ
แหมนั่งปุ๊บปุ๊บเข้าไปซ้ายสุดเลยค่ะน้ำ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 อ่ะหนักกูอีกต้องไปนั่งข้างในสุด
อ๋อคือจริงไม่อยากนั่งหรอ
แล้ว โหยมันขี้เกียจนั่งข้างหลังเข้าใจไหมนั่งข้างหลังมัน
เอาก็ไม่บอกอ่ะ
แล้วใคร เข้าไปนั่งข้างหลังอ่ะ
เอาก็ชอบนั่งเงียบๆมองกระจก
ไม่มีคน
อย่าทะเลาะกัน
มีใครบ้างมีเอ็มนะแล้วใครอีกคนแม็ก
แม็ก คือหมวยกับคิวมันก็นั่งด้วยกันอยู่แล้วอ่ะ
แล้วใครอีกคนนึง
ปูน
ของเราไปด้วยกันเนาะ
คือเพราะว่าน้ำอะที่น้ำบอกว่าน้ำสนิทกัน5 คนก่อนใช่ไหมแล้วทั้งคันเราอะมันมีแค่น้ำกับพี่ปูนเว้ยที่สนิทกันมาก่อน ปกติแล้วน้ำมันจะนั่งกับพี่ปูนแต่ว่าด้วยเนื่องด้วยนางเงียบกับนายเงียบได้จับจองกันคนละฝากฝั่งฟากทีนี้ก็เหลืออีตรงกลาง
ไม่แล้วก็นั่งอย่างทุกครั้งไม่รู้เป็นที่อะไร
เป็นอีนางปากมากก็เป็นอีนางปากมาก
ไม่คือไม่รู้เป็นที่อะไรคือพอขึ้นรถปุ๊บแม็กเอ็มน้ำคือจะนั่งอย่างนั้นอะตลอดอะ
เคยมีครั้งหนึ่งที่พยายามจะเปลี่ยนที่ เคยมีครั้งหนึ่งที่พยายามจะเปลี่ยนที่ น้ำเลยอะ
จริงเหรอเอาคงรอดไม่รู้
ไม่คือตอนนั้นไม่ได้อะไรแต่นะ
ไม่เป็นไรก็ทุกคนก็รู้แล้วแหละไม่เป็นไร
คือตอนแรกอ่ะ พี่อากาศจะไปนั่งคุยด้วยปรากฏว่า นางอ่ะหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาเครื่องนึงสักพักนึงเหมือนแบตจะหมดเนี่ยได้เวลาคุยละ นางก็หยิบอีกเครื่องนึง
นางมีหลายเครื่องพี่
แล้วสักพักนึงนางก็แชร์กันสองเครื่องแล้วอีกพักนึงอ่ะ แม่งภาษาต่างดาวใส่กูอีก คืออะไรอ่ะแล้วเรียกมานั่งทำไมวะเนี่ย สวัสดีจ้าแม็กก็หลับ
ไม่ใช่คือเราก็รู้สึกว่าแบบเราก็เป็นมารยาทปะวะ เรียกมานั่งน้องมานั่งด้วยกันอย่างงี้อ้าวทำไมผิดอีกโอ้ ผิดอะไรวะก็เรียกน้องมานั่ง
ไม่มีเพื่อนไม่มีเพื่อนพยายามหาพวก
ไม่ถ้าแกไม่นั่งแกจะไปนั่งแล้วให้แล้วใครจะมานั่งตรงนี้
อัน นี้ หาพวกตลอดเวลา
ไม่เข้าใจ โอ้ทุกคนฟังนะเอ็มเรียกน้ำมานั่งข้างเอ็มก็ผิดคืออะไร
ไม่ใช่ก็ไม่ได้บอกว่าพี่
ผิดแล้วเอามาแซวอย่างเงี้ยคืออะไรโอ้
ทำไมหาเรื่องแซวนิดแซวหน่อยไม่ได้ไง
ไม่ได้อะ
ไม่จะบอกว่าจริงๆแล้วหนูไม่ใช่คนเข้าหาไงพี่แบบพยายามจะเข้ามา หัวเนาะ
นั่นไง
เนาะ ใช่ป่ะ
คนก็เข้าใจผิดหมดเอ็มพยายามเข้าหาเนี่ยเข้าใจผิดหมดละหมดแล้ว
นะ ตั้งแต่ออกสื่อแล้วน้ำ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  คืออะไร
อ๋อ
น่ามันงอนมันงอนมันงอนโอ้ยหล่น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 
ปล่อย ออกไป ออกไป ใช่สิออกไปออกไปเลยนะ ปล่อยเลยนะ จัน มาเอานะออกไป
นั่นนั่นแต่กุสเกโมโอ้ย
เราไม่เลิกเลย
ใช่แต่เราข้างพี่น้ำ
โน่นี่กู
อยู่ข้างน้ำใช่ป่ะ
ใช่แต่แทนทีมพี่น้ำอยู่
ได้ที่เราเคยทำอะไรให้ก็ไม่มีผลอะไรโอเคออกไป
คิดว่าจะแก่เราออกเหรอ
ปล่อยปล่อย
ไม่
ปล่อยพูดจริงโกรธละโกรธละโกรธละ
ทำไมโมโหโอ้ งองอ
หนึ่งสองสามเทพกดเลยกดเลยกดเลย
โกรธโกรธ โกรธโกรธ
งององอ
แค่เรียกนั่งบนรถตู้เอามาแซวโอเค
งอ งอ
ได้
ไอ้งององอ
ไม่ง้อไม่ง้อ
งอแซวเล่นไม่ได้ไง
ไม่ ได้งอนด้วย
ที่เรื่องจักรแลไม่เห็นงอนเลย
เรื่องจักรแลไม่งอนเรื่องนี้งอนไปละ
โอ้โอ้เจ็บเจ็บ
ประเด็นนะ แซวเรื่องรถตู้นี่มันน่างอนมากเลยใช่ไหมเนี่ย
ไม่คือแบบเราก็หวังดีปะวะเราก็เอามัน
อ๋อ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 กัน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 
ไม่นะไม่มันจะไม่มีการ เราจะไม่อยู่ข้างแกะไปไกลๆมันจะไม่มีการโกงการเกาะอะไรทั้งสิ้นทุกคนนะมัน
โอเค
เฮ้ยออกไป เราไม่ได้งอนเว้ยเราเข้าใจแล้วเว้ยนะ
เดี๋ยวไม่ได้วันแต่คือหนังโกรธนะ
ไม่โกรธเราไม่ควรไม่โกรธใครใครทำเราโกรธได้นี่แบบเก่ง
อย่ามาขี้โม้
จริงๆใครทำเราโกรธ
แล้วจะเดินหนีไปไหนรอน้ำขี้ก่อน
เราทำ ใครทำเราโกรธได้ที่เก่งเราจะไปนอน
ปวดขี้
เอายังอีกยังอีกโอ้โห
ปวดขี้
ไปเลยไปเข้าน้ำไปไหนก็ไป
มันต้องทำตัวทรงมกด้วยอ่ะ
เข้ามุ้งเลย
เอาผมขึ้นไปดี
ไปนอนละ
นี่ยังทรงมกอยู่เลยเนี่ย
ไปนอนแล้วก็เปลี่ยนที่นอนด้วย เพราะว่าเราผิดเพราะว่าเราไปนอนข้างเขาไงเราวันแรกอ่ะเราไม่รู้ไงเราก็ไปนอนเตียงติดกับเขาแล้วเขาก็คิดว่าเราเข้าหาเขาไง
โอ้นี่ไงก็นี่เขาหายอยู่นี่ไง
ไม่
คืนกัน
หลังจากวันนี้นะดูได้เลยพี่จะไม่คุยกับมัน3 วันพูดเลย
หนึ่งสองสาม
เอม
สั่นไปนอนกันไป ไปเข้าน้ำไปไปเข้าน้ำไป
คืออะไร
เราเขาขี้ก่อนดิ
ได้ไปเข้าน้ำดิ
เขาขี้ก่อนดิ
ไป
เขาไปห้องน้ำกับเขาก่อน
ไม่ไป
ไหนบอกมาคุยกับเขาไง
มันจะไม่มีการพูดคุยระหว่างเอ็มน้ำ
ไหนบอกมาคุยกับเขาไง
พอละเอ็มน้ำจบ เอามันโมนเพื่อน
โอ้งอนงอนเอางอนงอน
เราผิดเองแหละที่เราไป
ได้กลิ่นไหมอ่ะ
นั่งข้างเธอในรถตู้
ได้กลิ่นไหม
กินอะไร
ได้กลิ่น เราผิดได้กลิ่นชัดเลยไปเร็วเฮ้ยจันชวนหน่อย จัน
เดี๋ยวต้องหายงอนก่อน
พี่ คิดว่า
พูดจริงจังอันนี้จริงจังอันนี้จริงจัง
จัน จริงจังเหมือนกัน
อันนี้จริงจังหายงอนก่อนเว้ย
จันคิดว่าพี่เขาหาจันปะ
นี่ก็จริงจังเหมือนกันนะ
เดี๋ยวรอแปรงฟันก่อนรอแปรงฟันก่อนรอแปรงฟันก่อน
จันไม่เคยคิดว่าใคร
รอแปรงฟันก่อนรอแปรงฟันก่อน
ได้
จันไม่เคยคิดว่าใครเข้าหาจันเพราะจันเข้าหาทุกคน
บอยจะไปนอนง่วง
บอกว่ารอแปรงฟันก่อน
ไม่ต้องแปลงแล้วปาไปนอนด้วยกัน
รอแปรงฟันรอแปรงฟันก่อน
ง่วง
เอารอแปรงฟันก่อน
ง่วงจริง
อันนี้เริ่มงอนแล้วเนี่ย
เออลองงอนจริงๆไม่งอนไม่งอนแต่เข้าใจว่าไง
รอแปรงฟันก่อนรอแปรงฟันก่อน
มันจะไม่มีการลงกันหรอกนะไม่เอานะ
รอแปรงฟันก่อนรอแปรงฟันก่อนอะไรเนี่ยรอเล่นอ่ะเมื่อไหร่จะเริ่มงอนสักทีเนี่ยเหนื่อยแล้วเนี่ย
ไม่เอานะไม่เอา เออรอเล่น ไม่เราไม่ได้งอนจันพี่คิดว่าพี่งอนเหรอ จันคิดว่าพี่งอนเหรอ
อยากทำรีเทนเนอร์ใหม่อ่ะ
ถามว่าน้องสนใจไหม
ก็มันไปแล้ว
บอกแล้วว่าน้องไม่สนใจแล้ว
ไปนอนเหม็นอะไปไม่ไป
ไปนอน
ไปนอนไปนอนไม่งอนไปนอนละ
เออ เออเออเออไปเลยไปเลย
เออ
ไปเลย
อย่างนี้แหละคนเราอ่ะ
งอนกันไปงอนกันมาคืออะไร
ไปเลยไปเลย
เออ ต่อไปเนี้ยมันไม่พูดไม่คุย
ไปเลย บอกว่าจะแปรงฟัน
ใช่
ไปงอนที่น้ำเลย
ปรากฏแม่งอนแต่ สวยกัน ชาร์จแบตก่อน หากมีเวลา บ้างนะพี่นะ อย่ามัวไปเพ้อ ซื้อไป อย่ามัวไปจำติดนักร้องคนดัง ทุ่มเงินไปตั้ง แล้วก็ยังไม่ได้ตัว ไปกินไข่ดาวสดสดขาวขาวหอมหอมฟุ้งฟุ้ง อย่าลืมลำทุ่ง ที่กินผักบุ้งแกงคั่ว สาวงามทรง
เขาเคยร้องเพลงช้าไหม
ฮะ
เคยดีเนาะ
อย่าไปหลงตามมัว
ใช่ไหม เพลงโยน อะไรอีกอะ
อย่าคุยกันไปทั่ว ระวังตัวหน่อยนะ เก็บเงินได้สักที ลุงมาป่ามีก็คงที่บ่นา เมื่อไรพี่กลับบ้านนะช่วยส่งข่าวมาล่วงหน้าจะได้ไหม หากพี่กลับมาซื้อผ้าตาตาฝากน้องบ้างนะล็อกประตูห้องเลย อย่าให้เรา พี่ดังอยู่คนเดียว
ดูนะเขาเรียกว่าอะไรวะ
นะพี่อยาก
อะไรแค้นแค้นอ่ะ
มา อยากให้นางกลับ
ตัวเราจับเลยนะ
ปรากฏเราหลับก่อน มันงอนจริงเลยนะ ไปขึ้นมาสักทีละ รอแกล้ง
ความรักมันจะ
โอ้โห โอ้ ไม่เอาไม่เอาไม่เอา เอาเป็นไร เฮ้ย แกล้งด้วยป่ะโอ้แกล้งอ่ะแกล้งอ่ะ
เรื่องอย่างเงี้ยมันเรื่อง ที่เล็กทำ ถามจริงเรียนจบแล้วจริงเหรอ หก ไม่สน
ได้ ไม่เอาไม่เอา น้ำมันทำให้มันขี้เกียจ
สีเหลืองตัด
ไม่รู้ถูกด้วย
ไม่เอาเองเดี๋ยวโดนด่าไม่ติดไหม ดีดีดีไม่เป็นไร โอเค มา มาดี
ฝันดี
ของให้ครบ ชอบไม่ใช่อะไรหรอก คือแบบ